และแล้วก็ได้เวลาที่เราจะไปซื้อ skill แดงในราคา 27 ล้าน มาดูกันว่าค่า status และความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Lineage2M สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ หลังจากที่เราเล่นมาวันนี้เป็นวันที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ นี่เลย ช่วงเวลาในการล็อกอิน ก็มาดูในส่วนของค่า status ณ ปัจจุบันกันก่อนนะครับ ความเร็วในการตี 151 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 52 นะครับ แต่ถ้าติด buff มันก็จะอยู่ที่ 57 นะครับ ความเร็วในการไล่อยู่ที่ 70 ค่า strength 52 con 36 นะครับ แล้วก็ Vis 19 ด้วยกัน อันนี้ก็คือในรายละเอียดค่า status ด้านในเพิ่มเติมนะครับ damage ระยะใกล้ 41 ความแม่นยำระยะใกล้ 48 critical ระยะใกล้ 33 นะครับ ก็ดูไว้ก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็ข้อมูล status อีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ดูแอนิเมชันการโจมตีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความเร็ว 151 นะครับ ถามว่าเร็วไหม มันก็น่าจะไม่ค่อยได้เร็วสักเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ในระดับหนึ่งเนาะ ชุชะ ชุชะ โอ้ยิ่งมีกระสุนวิญญาณนี่เสียงปังและเท่จริงๆนะครับ สับแล้วสับอีกฟับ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 คราวนี้เดี๋ยวเราไปซื้อ skill แดงนะครับ skill แดงสามารถหาซื้อได้จากดีออนเป็นต้นไปนะครับ อย่างปราสาทดีออนเขาจะมีตัวละคร NPC ขายหนังสือ skill แดงขั้นสูงอยู่ เป็นพ่อค้านะครับ แบบนี้ skill แดงของทุกอาชีพราคาจะอยู่ที่ 27 ล้านอาเดนาและถ้าเป็น skill ของนักดาบนะครับ ความสามารถของ skill แดง Master of Combat เขาจะเพิ่ม strength เพิ่ม con เพิ่ม AGI และเพิ่ม Vis บวก 3 ความเร็วในการโจมตีบวก 10%ความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 10%ในส่วนของวิธีหาเงินเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็ไปบอทมดจะง่ายที่สุดนะครับ มันจะได้อาเดนาค่อนข้างเยอะวันละประมาณ 10M บวกนะครับ ถ้าเรายิ่งเล่นสายตีไกลด้วยแล้วก็จะยิ่งง่าย หรือไม่งั้นเราอาจจะต้องไปลงหอคอยคูม่านะครับ จากตรงนี้ก็อาจจะได้เงินมา แล้วก็พยายามใช้กระสุนวิญญาณให้น้อย อันนี้ก็จะประหยัดได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากจบมอนได้ไวก็ต้องใช้อยู่ดีนะสำหรับกระสุนวิญญาณนะครับ ส่วนถ้าเป็น skill แดงของคลาสอาชีพอื่นนะครับ อย่างเช่นดาบคู่เนี่ยเขาจะมี damage เพิ่มเติม PVP ความแม่นยำ PVP critical damage critical เพิ่มขึ้นนะครับ skill แดงจะไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนมีดเนี่ยก็จะได้เป็น critical 10% damage critical เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นนักธนูก็จะได้นี่แหละครับ เมื่อ SP ต่ำลง damage ระยะไกลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราเบิ้ลอะไรพวกนี้ แล้วก็ถ้าเป็นนักบวชเนี่ย โอ้โห เรียกว่าของดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับและนักเวทก็จะได้ความเร็วในการไล่ skill เพิ่ม damage skill เพิ่มความแม่นยำเวทนะครับที่ซื้อร้านค้าได้จะมีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับที่เราจะสามารถซื้อได้ นอกจากจะไปร้านค้า clan อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ clan ต้องมีระดับเลเวลที่ถึงตามที่เขากำหนดนะครับถึงจะสามารถซื้อได้ ที่เหลือต้องไปทำการสร้างหรือ drop เอางั้นก็เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยดีกว่านะครับก็ซื้อไปนะครับสำหรับดาบโล่ปึ๊บแล้วก็กดใช้งานปึ้มเรียน skill เรียบร้อยมาแล้วครับ passive skill คราวนี้เราก็จะไปตี monster เหมือนเดิมนะครับผมจะตีที่ตรงนี้ครับป้อมปราการที่ถูกทำลายแล้วก็กด auto ไปเลยนะครับ จึบจึบ อุ้ย ดูแค่แอนิเมชันแค่นี้ก็เหมือนจะไวมากขึ้น เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ชุบชับ ชุบชับ เพราะว่าในส่วนของ Passive Skill เนี่ยเขาทำงานเลย โดยที่ไม่ต้องรออะไรมากมายนะครับ ก็เหมือนไวขึ้นได้อยู่ไหมคราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของค่า status นะครับที่เพิ่มขึ้นเลยแน่นอนนะครับก็จะเป็น Strength 3 Con 3 AGI 3 แล้วก็ Wis 3นะครับส่วนความเร็วในการโจมตีณตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 162.2% ความเร็วในการขึ้นที่ 67% นะครับแต่ถ้าไม่ได้ buff ก็จะอยู่ที่ 62% ก็วิ่งไวขึ้นนะแล้วก็จะมีค่า status ที่เพิ่มขึ้น คราวนี้เรามาดูค่า status ภายในนะครับ damage ระยะใกล้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ1แต้มเป็น42ความแม่นยำระยะใกล้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ critical ระยะใกล้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับและแน่นอนในส่วนของ Con เนี่ยก็ยังมีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตะกี้ไม่ให้ดูเนาะตะกี้อาจจะไม่ได้พูดถึงสักเล็กน้อยนะครับ <laughs> แต่แน่นอนมันเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของข้อมูล status นี่เลยครับ เอาเรื่องไหมเอาเรื่องนะครับถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมกับ27 ล้านอาเดนาต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าหลังๆยังไงอาเดนาเนี่ยจะค่อนข้างเหลือและเราอาจจะต้องเก็บอีกทีนะครับ500 ล้านอาเดนาส่วนในระหว่างนี้เราก็ไปซื้อพวกยาเปิด buff ยาส่วนเสริมหรือยาอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยหรือเราอาจจะเอาไปซื้อใบ scroll ในการตีบวกในกรณีที่เงินเราเหลือแล้วแบบนี้นะครับหรือจะไปซื้อพวกอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ Time Stone ตัวนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ถ้าอยากได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังมีตัวช่วยเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้ใช้นั่นก็คือไอเทมชิ้นนี้เลยของแพงหน่อยนะเขาจะบวกความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นให้นะครับความเร็วการเคลื่อนที่ความเร็วในการไล่ skill เดี๋ยวเราลองใช้ดูตอนนี้ก็จะวิ่งไวมากขึ้นแล้วก็ตีเร็วมากขึ้นนะครับ ดูปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้คือความเร็วระดับ170ก็ฟังจากเสียงแล้วค่อนข้างต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้น เอาเรื่องเลยสับสนุกเลยแบบนี้ ดูดีขึ้น ตอนนี้ที่เราต้องการเลยก็คือจะเป็นในส่วนของ skill ใช้งานนะครับ อย่าง Smite เป็น skill โจมตี 3 เป้านะครับ cooldown 6 วิอยากได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปเอา Double Shot นะครับ เป็น skill ที่สร้างความเสียหาย 3 เป้าด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วเขาจะทำงานอัตโนมัติก็เรียกได้ว่าต่อเนื่องแบบมากๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ mana อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วค่อยเดี๋ยวไปหาพวก skill passive เพิ่มเติมอีกทีนึง ก็น่าจะ เล่นได้มันมากขึ้นสำหรับใครที่จะเล่น Knight นะครับหรือ Warrior แบบนี้นะครับก็สับเถื่อนได้อยู่เหมือนกันนะ อันนี้เผื่อไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการหาเงิน เราสามารถใช้เพชรไปซื้อสัญลักษณ์แห่งชิลเรนตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟนั้นๆว่าเขาจะขายเท่าไหร่ 1 อันเท่ากับ 20,000 โดยส่วนมากแล้วราคาน่าจะอยู่ประมาณ 1 เพชรหรืออาจจะถูกกว่านั้นก็ตีว่า 10 เพชรเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับ 200,000 เผื่อใครอยากจะหา arena เพิ่มมากขึ้นนะครับและใช้เยอะ กับ part นี้พามาดูในส่วนของสกิลแดงประมาณนี้ว่าตัวละครพัฒนาขึ้นแค่ไหนนะครับกับเงิน 27 ล้านที่เราเสียไป หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับเดี๋ยวพอเลเวล 45 เรามาจัดอีกสกิลหนึ่งสกิลแดง